สิรับก็บ่รับเนาะลอยเนาะแม่อยากเฮ็ดเวียก
ตัวตัวแต่เจลาจะไม่ใจลาย และ แต่เจลาจะไม่ใจ
แดดแล้วพี่น้อง <coughs> ยิงแม่หมกปลา
เฮ้ย
อื
สวัสดีพี่น้อง
ม
ซื้อปลาพี่น้องเมื่อเขามาซื้อเลย เอามาขายปลาแล้วก็ซื้อบ่ซื้อได้กินข้าวจี้อยู่แต่เช้าเขาจำประเดี๋ยวไปสามข้าวเลย เต็มที่ดีเลย ตายแห้งดีแต่ซื้อ ซื้อก็บ่ได้กิน เอากล้วยลูกกูเนี่ย
ลูกก็ยังบ่นอนว่าสิมาถ่ายคลิปคักๆอ่ะเบิ่งยายเอานี่แหละ
เต็มหน้าเลยแม่ โดดใจลายหล
พวกซีปิดได้แล้วเนาะ
ใจลายเลย แม่เลยนูใจลายนะแม่ ใจลายหลอตุ๊กเจอมาบอย เฮ้ย แน่นอนเหรอ จะนอนไม่หุยนะ ตัว หนักตาใจ หนักตา หนักตาใจ
โอ้โอ้โอ้
ใจใจ ใจจะ ใจจะ ใจจะเลย
โอ้ย
ห้องยังเด้ลูกเอ้ย ลิ้นดีๆแน่ ห้องโอ้โหตายตายอยู่ดิ
ตัว
อืม
จะ ตัวตัวแม่เอาหนึ่งแล้ว
อืมอื
แม่เอาหนึ่ง
ม อืม
เป็นหนึ่งเลย
อืม อืม
นี่เป็นหนึ่ง แม่แม่ เป็นหนึ่งเป็นนี้ ตอนหนูไม่ซื้อก็ใบใบ
บ่แม่นสิบ่อยากนอนได
เอาเหลือตัวใจ เหลือตัวนี้
อันนี้ อันนี้
ตัวนี้
ถ้าถามมันเฮ็ดหยังซะเดียวคือบ่ได้ผลิตมันเลย ว่ามันไปเลือกกับพิษอีกเลย บ่ต้องสอกันยังบอกอยู่
ตัวนี้ แล้วก็
จะได้
ที่ยัง
โอ้ยหมกปลาสิเฮ็ดสิสั่ง
เพชรเพชรหนึ่ง
สิเผ็ดเฮ็ดหยัง
ป๊าด
เผ็ดมันก็บ่แซ่บ
ที่มันมึงควงเด้เนาะพ่ออะไรถึงบ่นอน
สวย
หัวหมดเลย พอมันมากก่อนพอมันสูงแต่พอมันอ่อนเนื้อยาขาด เบิ้งเบิ้ง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ปากแม่
ไม่ไฟเลย
เบิ้งแม่ท่ายาให้นี่หมดจานนะ
นี่ไฟ
กองสุดท้ายแล้วบ่แม่ของจันนี่เบิดผักเราก็เดียแท้
หลักเมาคนใช้แขวอีกนั่นก็ปานนี้มันคู่แล้วก็เอาศพขึ้นไปขีดแน่ในเทิงก็ได้
แต่ยังมันคู่มาใส่ตาลูกจะได้แหละยามาใส่หมด
มันสิคู่หยังก็ใส่กลางคืนกลางคืนเหมือนเลย
ยาของเราอยู่เพิ่งมาหาเดี๋ยวเห็น แต่พอลูกกูจะมาอยู่บ่นอน
ไป
นอนเด้อวันนี้เด้อนอนเด้อลูกนอนเด้อนอนเด้อถ้ามาถึงบอลสำคัญก็บ่ได้หายได้ อยู่นอนบัดนี้นอนนอนแม่อะไรกันนะ
ที่ให้ต้มยังไหม
สีข้างหวดอันนี้นะลูกอันนั้นนะ สีข้างหวดป้านี่แหละสีหนังป้านี่แหละ ยังจะทำหมด
กินกินกินบ่ ไข่
เดี๋ยวคิวยางอันเดียวอืมผักปากดี
กิน อ๋อไม่ไหวแล้ว แล้วก็คิ้ว เจี๊ย ไม่เจี๊ยนี่ถิ่มเลย
ที่อะไร
นี่นะ
หิมแล้วเอาไปโลดจะเอาไปเห็ดหยัง
เจี๊ยนี่นะ
เออเจี๊ยยังกับแม่ทิ่มแล้วแม่บอกเลยกะเอาไปโลดยังเจี๊ยอันนี้นะเจี๊ยอันนี้นะอยู่ยังน้อยกับพ่อจองดอกเว้ย
เออ
จองขอหัวนี่ผัดจิหัว ผักก็ยังได้
เดี๋ยวแล้ว
ได้โมกตึกบ่ใหญ่
ได้เก็บมา เห็ดหมกใหญ่ เห็ดหมกพอดีกินเท่าเดียวเท่าเดียว
รถ รถไหว โอ้โห แต่แรกแดง อาจารย์นะจอ แต่คนไหน เห็นแล้วตาม ที่โจ้ที่พ่อหนู ที่พ่อโอ้โห ใจ
ยังก็ไอเดียวนั่นนะ ยังในมือน่ะสิไปเฮ็ดยังอย่าไปจูดได้มันคิ้วนี่
คิ้ว
ยินอยู่หูน่ะ หืม ยินบ่หูน่ะ
ควางกระดิ่งมันบ่มี เด้อ ไก่
อืมคราวเดียวแปดนาทีแล้วบ่อ้าเธอคือว่าสิบ่เฮ็ดหมกใหญ่
ไก่ ไม่ต้อง ไม่ต้อง กูไก่คนกูกูไก่ กูไก่ อูไก่จ้ะ อูไก่ ไอ้ให้อูไก่บอกมาเด้อ มาต้มไก่มาเด้อให้อูไก่ จะอูไก่ ไปต้มไก่มาเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หาเรื่องตัวอาจจะจำ นี่แต่เดือนนี่ กินไหมแต่เดือนเนี่ย
ผู้มกก็ต้องตะมกบ่ได้ปากบ่ได้ตี พี่น้อง
อืม
คลิปปากกึก
อืม
คลิปใบ้คลิปนี้เป็นคลิปใบ้
ได้แต่น่ะ
สิปากก็บ่ได้อีกบ่ยันเพิ่นน่ะบ่นอน
ได้เต็ม
ห่าเด้บ่ได้นอนได้แม่เอ้ย
เต็มเลย
อืม
ปะสายอูไปปะไปปะมานี่ก็ว่ามันสิรับได้ ใครวิทย์อยู่นี่
กิน เขาเลย เอาอีกเนาะ มันด่ามันมันเขา
หมดเลยพี่น้อง ไปเจ็ดหมก
ไป ตาดู ห่อมันอุ่น อุ่นลูก น่ะ อะไรก็ใจ ใจหนักใจแล้ว ตาตัว
จักโมงก็ยาย
เจ็ด
เจ็ดหนึ่งบ่
อืม
เฮาพักตอนคือว่าตอนน้อยๆพอดีงามอยู่บ่
อืม
เฮาบ่เฮ็ดตอนใหญ่
ตอนนั้นเลยนะ เอาไป อย่าจับใจ
เอาเนาะ
หรอหรอหรอ เขาอยากโอดเขาไม่
สำเร็จแล้วพี่น้อง
เขา
แกงแล้วเขาแกงแล้ว
เบื้องนี้พี่น้อง เบื้องนี้ก็เข้ากับสิริ อืมเฮ็ดหยังอะนะทาบดีปะลุง
ตาตาจีตาลูกแดง
อืมแม่บอกอย่าเฮ็ด ไปก็เด้อพี่น้องบัดนี้เด้อ พอๆกันคลิปใหม่พี่น้อง เป็นคลิปเฒ่าแม่นั่งมกปลาก็กุ้ยก็กุ้ยก็กุ้ยเฮาก็เอาลูกนอน อืมป้าใส่อูก็บ่ได้ ไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อย่าลืมด้วยจ้าเด้อคือเก่าเด้อฝากฝากฝาก